พาณิชย์ปรับแผนส่งผลไม้ไทยไปจีนตั้งวอลลุ่มส่งทีมเจรจาเปิดด่าน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปจีนว่าจีนเป็นตลาดส่งออกผลไม้สดใหญ่สุดของไทยหรือมีสัดส่วนมากถึง 90% ของการส่งออกผลไม้สดของไทยไปทั่วโลกและในปีพ.ศ. 2565 มีการตั้งเป้าส่งออกผลไม้สดไปจีนกว่า 530,000 ตันแต่ขณะนี้การส่งออกทางบกจากไทยไปจีนยังมีปัญหาด้านด่านนำเข้าของจีนยังเปิดและปิดอยู่บ้างหรือบางด่านยังปิดอยู่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้มีการสั่งให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศปรับแผนการส่งออกเพื่อทำให้การส่งออกคล่องตัวและสามารถส่งออกได้ตามเป้าสำหรับการปรับแผนดังกล่าวจะเป็นการเพิ่มปริมาณการส่งออกผ่านทางเรือและทางอากาศให้มากขึ้นจากปัจจุบันการขนส่งทางเรือมีสัดส่วนอยู่เพียง 52% ของปริมาณการส่งออกผลไม้สดไทยไปจีนและทางอากาศไม่ถึง 1% ส่วนที่เหลืออีก 48% เป็นทางบกผ่านทางช่องทาง 4 ด่านแต่จะมีการปรับเป็นทางเรือ 83% คิดเป็นปริมาณ 390,000 ตันผ่านทาง 5 สายการเดินเรือโดยขึ้นที่ท่าเรือโซโห 26.5% ท่าเรือหนานซา 20% ฮ่องกง 20% จ้างเจียง 13.5% ซินโจว 13.5% และเซียเหมิน 6.5% ส่วนทางอากาศจะเพิ่มเป็น 6.5% ปริมาณ 36,000 ตันซึ่งได้มีการเจรจากับ 4 สายการบินเตรียมความพร้อมที่จะรองรับไว้แล้วนั่นคือสายการบินไทย ไทยไลออนแอร์ แอร์เอเชียเอ็กซ์ และ China Southern Airlines โดยผ่านทาง 3 ท่าอากาศยานของจีนคือกวางโจวเซินเจิ้นและคุนหมิงขณะที่การขนส่งทางบกจะเหลือเพียง 10% และผ่านเพียงแค่ 4 ด่านเท่านั้นส่วนด่านใดที่ยังมีปัญหาการปิดด่านอยู่ได้มีการมอบหมายให้ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรของไทยที่ประจำการในจีนและกระทรวงการต่างประเทศเร่งรัดเจรจากับจีนให้เปิดด่านโดยเร็วที่สุดทั้งนี้ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศคาดว่าปีพ.ศ. 2565 ผลผลิตผลไม้ไทยมีปริมาณอยู่ที่ 5.36 ล้านตันเพิ่มขึ้น 11% จากปี 2564 โดยช่วง 3 เดือนนั่นก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมมีการส่งออกไปทั่วโลกถึง 754,027 ตันมูลค่ากว่า 33,983 ล้านบาท